สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง คลิปนี้จะมีทั้งหมดสามแอดด้วยกันนะครับ ก็จะมีของแอด Jack เมืองกาญจน์ ของแอดเจฝนคนโคราช และชุดดับในสองตัวล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตังพาปังรวย ถ้าท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับล่างทุกหลัก เป็นเลขดับล่างสายแข็ง เลขดับในสองตัวล่างของแอด Jack เมืองกาญจน์ งวดที่ผ่านมาให้สามดับล่าง สลากรัฐบาลออกแปดเจ็ดดับล่างผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้แอด Jack เมืองกาญจน์ให้สี่ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ คิวนี้จะมาดูเลขดับของแอดเจฝนคนโคราช ซึ่งหน้านี้ให้เลขดับบนทุกหลักสองตัว ดูในสามงวดที่ผ่านมาดับบนหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดแรกก็หลุดที่เลขเก้า แต่ว่าก็สามารถดับบนผ่านได้สองงวดติด งวดล่าสุดให้ศูนย์กับห้าดับบน สลากรัฐบาลออกแปดเก้าแปดสามารถดับบนผ่านได้ทั้งสองตัว สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราช ให้หนึ่งกับสองให้หนึ่งกับสองดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้น เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักสิบบน ให้เลขดับมาสองตัวของแอดเจฝนคนโคราช ดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับสิบบนผ่านได้ทั้งสองงวดนะครับ ดับหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุด ให้ศูนย์กับเก้าดับสิบบน เก้ามาอยู่สิบบนดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราช ให้สองกับเจ็ดดับสิบบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งเลขดับหลักสิบบนสูตรนี้จะให้เลขดับมาหนึ่งตัวของแอดเจฝน ดูในงวดที่ผ่านมาให้สองดับสิบบน เก้ามาอยู่สิบบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมา ดับสิบบนหลุดไปหนึ่งงวด และสามารถดับผ่านได้ ยี่สิบ งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เจ็ดให้เจ็ดดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบบน หน้านี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ ของแอดเจฝนคนโคราชเหมือนเดิม ถ้าเราดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับหน่วยบนผ่านได้หนึ่งงวด ดับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้ห้าหกแปดดับหน่วยบน แปดมาอยู่หน่วยบนดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราช ให้สามกับแปดให้สามกับแปดดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น งวดนี้ให้เลขดับหน่วยบนมาสองตัวนะครับ คาดว่าแอดคงจะตัดอีกหนึ่งสูตรออกไปจากนั้นมาดูเลขดับล่างกันนะครับ เป็นเลขดับล่างตามหลัก เลขดับหลักสิบล่าง และเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดเจฝน ในงวดที่ผ่านมาให้สี่ดับสิบล่าง ให้ศูนย์ดับหน่วยล่าง สลากออกแปดเจ็ดสามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองหลักทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่าง ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังใน ยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมา เลขดับสิบล่างสามารถดับผ่านได้ทุกงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด งวดติดด้วยกัน แต่ว่าเลขดับหลักหน่วยล่างหลุดไปสามงวด สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้แปดดับสิบล่างเท่านั้น และให้แปดดับหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็คือให้แปดดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูชุดดับในสองตัวล่างกัน เป็นชุดดับล่างไม่น่าลงทุน ให้มาสิบชุด ของแอสตังพาปังรวยนะครับ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมา ชุดดับสองตัวล่างไม่น่าลงทุนดับหลุดไปนะครับ ให้แปดเจ็ดดับ แต่ว่าสลากออกแปดเจ็ดดับหลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังในสิบสองงวดที่ผ่านมา ชุดดับสองตัวล่างหลุดไปสองงวด และดับผ่านได้สิบงวด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวยให้ชุดดับสองตัวล่างไม่น่าลงทุนสิบชุด มีเลขดับ ห้าแปด สองเก้า เจ็ดสี่ หนึ่งหก หกหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดเจ็ด สามสอง ศูนย์สาม สี่ห้า นะครับ เป็นชุดดับสองตัวล่างไม่น่าลงทุน สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้กับช่อง คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ